รวมพลังเปลี่ยนโลก ลูกโลกสีเขียว ปีที่ 23 จุดไฟอนุรักษ์ สานพลังชุมชนสู่ความยั่งยืน เครือข่ายลูกโลกสีเขียวจากทั่วประเทศ รวมพลังครั้งสำคัญ ในพิธีมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 23 ภายใต้แนวคิด ปรับเปลี่ยนเรียนรู้สู่ความยั่งยืน เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ สำนักงานใหญ่ปตท.กรุงเทพ สถาบันลูกโลกสีเขียว จับมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จัดพิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรติให้แก่บุคคล ชุมชน และเยาวชน ที่มีผลงานโดดเด่นด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการสถาบันลูกโลกสีเขียว กล่าวย้ำถึงความสำคัญของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ พร้อมชื่นชมผู้ได้รับรางวัลว่า ท่านคือแบบอย่างของการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เข้าใจธรรมชาติ และมีจิตวิญญาณของการแบ่งปัน เป็นพลังชุมชนที่ขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าไปอย่างยั่งยืน ด้านนายวุฒิกร สติถิต ผู้บริหารจากปตท.ระบุว่า ปตท.ให้ความสำคัญกับการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม พร้อมหนุนพลังจากชุมชนในการขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมายความยั่งยืน ในปีนี้มีผลงานได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้น 16 ผลงาน แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ ประเภทชุมชน 6 ผลงาน กลุ่มเยาวชน 4 ผลงาน ประเภทสิปปนนท์เกตุทัศน์ 3 ผลงาน และประเภทงานเขียนอีก 3 ผลงาน รางวัลลูกโลกสีเขียวก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2542 วันนี้มีเครือข่ายอนุรักษ์ทั่วประเทศกว่า 5,000 คน ผลงานสะสมกว่า 800 ชิ้น และยังคงเดินหน้าสร้างแรงบันดาลใจให้สังคมไทยเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ภายในงานยังเปิดพื้นที่ให้ผู้สนใจได้ชมนิทรรศการ ช็อปสินค้าจากชุมชน เชื่อมเครือข่ายผ่านเวทีเสวนา และชวนร่วมเรียนรู้คุณค่าของทรัพยากรไทยไปด้วยกัน เพราะความยั่งยืนเริ่มต้นที่ใจ และขยายไปถึงโลกทั้งใบ นี่คือพลังของรางวัลลูกโลกสีเขียว สืบจากข่าวรายงาน